สวย ต่ออายุต่อลมหายใจ500เราเป็นยังไงล่ะเห็นฝีมือพี่แม็กยัง จบคลิปไปแล้วครับทีนี้เสร็จสิ้นภารกิจ
คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงนะครับ เด็กๆห้ามทำตามเด็ดขาดนะฮะ
ฮัลโหลโอเคทุกคนก็สวัสดีด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับพี่แม็กคนดีคนเดิมเช่นดีเช่นเดิมทุกที ก็ช่องพี่แม็กก็ยังมีคน sub น้อยเหมือนเดิมทุกคน ดูแล้วกดกันด้วยนะปุ่ม Subscribe น่ะ โอเค วันนี้ก็อยู่กับเกม โชคลาภแห่งเสียนคเนศนะเป็นเกมที่พี่แม็กแบบอยากเล่น มาสักพักใหญ่แล้วนะดื่มดีดื่มดี ก็ยังไงก็ขอบคุณคาUFA1819ผู้ใหญ่ใจดีของเราเหมือนเดิมนะ ใครอยากสนุกเร้าใจก็ ลิงก์อยู่ที่ใต้ description นะทุกคนลองเข้าไปดูกันได้นะ โอเค ยังไงอะ วันนี้เรามาทุนกันไม่เยอะนะทุกคน เราเปิดมา100 กว่าๆเองนะ ก็ยังไงก็สวัสดีทุกคนด้วยนะทุกคน ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ เราจะกดทีละ bet 4ไปเรื่อยๆนะเพราะว่าแบบ เราค่อนข้างที่จะไม่รีบนะทุกคน เราจะไปกด bet อื่นได้ไงเรามีอยู่100เดียว เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้างไหมนะกับ100เนี้ย ไป ขึ้นมาให้พี่แม็กหน่อย เล่นกันแบบเบาๆนะหันสายยามบ่าย จะล่วงหรือจะล่วง ทีละสีเนี่ยทุกคนเลขมงคลนะสีแหนสีแหน สีแหนสีเหลียวเอ้ยสีเหลียวสีเหลียว สีเหลียวยังไง สวยเป็นยังไงล่ะทุกคนทุน100เข้า scatter ไปแล้ว เฮ้ยเข้ามาละ ไม่เข้านี่ว่า ผมไม่ต้องอีกตัวหนึ่งโอ้ย เจ็บปวดวะ เจ็บปวดวะ เจ็บปวดวะวันของพี่แม็กจะมาถึงไหมเนี่ย เฮ้ย มาดิ วาย3ตัว วายนอน ท่านเธอใจร้ายกับข้าเหลือเกิน มันจะกลับมาไหม เอจะกลับมาได้หรือไม่ ยาว ยาวอย่างนี้ว่าไงเฮ้ยกลับมาวะ กลับมาวะทุกคน พี่แม็กกลับมาแล้ว กลับมาแล้วทุกคนสวย เออเงินรางวัลก้อนโต ไปดีครับ scatter ไม่เข้าไม่เป็นไรนะเฮ้ยจริงเรากำไรเท่าตัวแล้วนะจาก100เนี่ยมา200แล้วนะ เราควรหยุดเลยไหม มักน้อยก็เกินมันไม่ได้ ยังต่ำๆต้อง500เอามากดไป ต่ำๆต้อง500ทุกคน เออ ต่ำๆต้อง500มาดิมาดิ พี่แม็กสู้วะ สู้วะคลิก คลิกไม่มียั้งคลิกไปข้างหน้า คลิกไปรัวๆ คลิกไปรัวๆ scatter ยังไม่เข้าอ่ะมันยังไม่สาใจพี่แม็กว่ะเฮ้ย เออสวย scatter ยังไม่เข้ามันยังไม่สาใจพี่แม็ก มันต้องได้เจอ scatter เกมนี้ ไป ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องไปดิต่อเนื่องไปดิ คลิกกันแบบไม่ให้พัก คลิกอย่างไม่หยุดยั้ง หมุนต่อไป โยกคันโยกจนมือหลุด เออ ไปไป ไปด้วยความเร็ว เอ้ย มันกดหยุดได้ด้วยนี่ทุกคน กดหยุดไม่ได้เนี่ย <laughs> แล้วเมื่อกี้ทำไมเมื่อกี้มันหยุดวะ เออ เอ้ยสวย เฮ้ยมันหยุดได้อยู่ มันโยกแล้วหยุดเฮ้ยอย่างมาเลยวะ โยกแล้วหยุด สูตรโยกแล้วหยุด สูตรโยกแล้วหยุด เออต่อเนื่องไปดีครับ ต่อเนื่องไปดีครับ โยกแล้วหยุด โยกโอ้โหสวย เออ รัวจับ โยกแล้วหยุดเพิ่มเบ็ดเลย โยกแล้วหยุด โยกแล้วหยุดเออ โยกเอง หยุดเองโยกแล้วหยุดเอง อืม โห เออ ต่อชีวิตอีกแล้ว ทุน100เดียวเราเล่นไม่เลิกทุกคนเล่นไม่เลิก ฆ่าไม่ตายเราฆ่าไม่ตาย เออเอาดิ เฮ้ยวายนอนบ้างเมื่อกี้แป๊บๆมองไม่ทัน ทุน100เดียวเราเล่นไม่เลิกเอาดิครับ ทำไม500เราไม่เลิกทุกคน500เท่านั้น เออ สวย อืม เออ เอาว่ะ เฮ้ย ยังเอาเลย สุด ติ่งกระดิ่งแมว ทุน100เราเล่นไม่เลิกครับ ทุน100เล่นไม่เลิกครับ อยู่ยาวๆฮะ อยู่ยาวๆครับแบบนี้ อืม สวย เออ แตกหนักให้พี่แม็กหน่อย เออสวย ไม่500เราไม่เลิก หัวใจฉันมันเกเรทุกครั้งทุกครั้ง อืม จังหวะนี้ต้องออโต้สวนไปแล้ว ต้องสวนไปเลย10ที ไป เออ เออ สวย หืม เออ ยังวะ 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 มันยังไม่สาใจพี่แม็ก ยังไม่สาใจพี่แม็ก เออ เอาวะ ขึ้น500แล้วว่ะทุกคน เป็นยังไง เห็นฝีมือพี่แม็กยัง ยังไง ไปถึง500ทุกคน พี่แม็กจะไปถึง500ว่ะ เออ หืม พี่แม็กมันคนดื้อ คนดื้ออะไรครับ คนดื้อนะครับผม เออ เออ ว่าไง ได้ไหม เออ สวย อีก5บาท อีก5บาท ไม่ยอมว่ะ 5บาทเท่านั้น 5บาทพี่แม็กก็ไม่ยอมว่ะ ต้องเอา หืม เออ ขอหน่อย 20เท่านั้น หืม อืม มันยังมันไม่พอนะ คือวันนี้เราคือไม่เครียดเลยนะทุกคน เพราะว่าเราไม่ได้มาเยอะนะทุกคน เรามาแบบเบาๆนะ ได้ก็ได้ไม่ได้ก็แบบถือว่าสนุกนะทุกคน หนุกหนุก เออ เออ พี่แม็กขออีก50เท่านั้น อีก50 50หมุนต่อไป เออ สวย ต่ออายุต่อลมหายใจ500แล้วเป็นยังไงล่ะ เห็นฝีมือพี่แม็กยัง จบคลิปไปแล้วครับทีนี้เสร็จสิ้นภารกิจ เอาจนได้ว่ะ จาก100ว่ะทุกคน เดี๋ยวเสียตรงให้มันคืนก่อนดีกว่า เสียตรงให้มันคืน เสียตรงให้มันคืนหน่อย เสียตรงให้มันคืนเราไม่ต้องการเศษนะทุกคนเราจะให้แบบเศษมันหายไปนะ เราอยากได้500แบบเป๊ะๆอยากได้แบบ500แบบเป๊ะๆเออ ไป ไป นี่แหละทุกคนสวยงามทุกคนโอเค ยังไงก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับจากช่องพี่แม็กนะวันนี้เรามาทุน100เดียวนะทุกคน อย่างฟรีๆอย่างอิ่มๆทุกคนชิลจัดเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนยังไงก็ฝากติดตามช่องพี่แม็กด้วยนะทุกคนแล้วก็ ยังไงก็เล่นกันแบบรู้คิดนะทุกคนอย่าไปฝืนนะ ก็มีสติกันด้วยนะทุกคนก็เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับผมบ๊ายบาย